เลยเราก็จะไปกิน
แบบนี้นะคะลูกมันสกปรกนะคะ
กับอะไรก็ไม่รู้แม่สุมากเลย
ก็ฉันอยากกินอันนี้ค่ะมันไม่อร่อยอ่ะ
แลกจริงอ่ะ แลกกันจริงเหรอ
แลกกันจริง
ไม่ได้แต่วันพุธ
สิคะลูก
ดีนะไม่เอาน้ำเทมาด้วย
พอเที่ยวแซวแม่แม่ใส่ตัวสีแดงนะทีมชาติเหมือนกันแบบนี้
อ้าวเฮ้ย อุ้ยทำไมกินกันน้อยจังอ่ะเฮ้ย
นี่
กินกันสิ
เปิดแคม
อย่าบอกนะว่า
สไตล์ญี่ปุ่นเลยทุกคน
ไดเอทกันอยู่เลยกินน้อย
ก็จะเป็น
โอ้โหช่วงนี้เขาฮิตไดเอทกันใช่ไหม ถึงว่าตั้งแต่เปิดร้านมาเลยนะเออ กินเหลือก็แทบทุกโต๊ะเลยอ่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้
เออเป็นไปได้ยังไงวะ เออโต๊ะนั้นก็เหมือนกันเสียดายอ่ะ เออเหลือเยอะแยะเลยนะ
ครับ
ไดเอทกันไดเอทกันเออ
คุณเอิร์ธคะ เราจะปล่อยให้เขาเข้าใจอย่างนี้เหรอคะนี่ถ้าเราไม่บอกความจริงกับเขาอะ
โอ้ย
ก็เท่ากับเราทำร้ายเขาทางอ้อมนะเนี่ย
โอเค พี่ยอดครับ
เฮ้ย มีอะไร
คือ ที่มันของเหลือเยอะแยะเนี่ย ไม่มีใครไดเอทหรอกครับพี่
เอ้า
คือผมอยากจะบอกว่าร้านชาบูของพี่นี่มัน ไม่อร่อยเลยครับพี่
อืมใช่ค่ะ
น้ำซุปก็จืดชืดมากครับ
เออ
มันจะจืดชืดได้ไง มันเป็นสูตรมาจากวัดเส้าหลินเลยนะ
แต่พอตักลงลิ้นพวกเราเศร้าหมองเลยค่ะ
พี่ยอดครับแล้วหมูนี่ก็ มันเหนียวมากครับพี่มันเคี้ยวไม่เข้าเลยครับ
อ๋อทุกคน
หมูนี่มาจากยูนานเลยนะ
อู้อย่าได้อยู่นานเลยค่ะเคี้ยวนานมากนี่เหนียวอย่างกับยางรถยนต์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ
เดี๋ยวพี่จะทำน้ำซุปขึ้นมาใหม่นะ